หลายหน่วยนะต้นเนี่ย
ไป ไป
โอ้มีด
เขาบอกเขาไปฝนก่อน
โอ้
ไป
ฝนบ่ตก สามวัน มึงเล่นกูอีเลยดู อื้อหือ หวานเจี๊ยบ
ไป ต้นนี้เยอะเลย
ต้นนี้อาทิตย์แล้วเขาตัดกี่หน่วยนะ
ได้ก่อน
ได้ เช็คก่อน เช็คกิ่งนี่ก่อน
อ๋อ
หมดเงา
อืม
อืมหวาน
หนึ่งสองไป แล้วก็เซียนอยู่
หน่วยนี้ต้องเอาลงนะ
ไหน
<laughs> ปิ่งเปิดแล้ว
อืม
อันนี้ซุกแล้วนั่น
ไหน
คนงานเมื่อวานตัดเอง
อืม
ปิ่งจะเปิดแล้วนะ
หนึ่งสองไป โอ้โหอะไรนี่
ดูครัวดูเปิดยังอายัง
ไหนเนี่ย
มีมีหอยเปิดยัง
ยังนี่นะ
เออมันจะเปิดแล้วนะ
เออ พอก่อนสามนาทีแล้ว